สำหรับในวันนี้เนี่ยเราได้พูดคุยกัน เรื่องนะครับที่เป็นเรื่องสำคัญเศรษฐกิจของประเทศเราณเวลานี้เนี่ย ก็ถือว่า จริงๆแล้วยังทรงตัวอยู่นะครับแต่ว่า แนวโน้มเนี่ยนะครับความเชื่อมั่นเนี่ยโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีการ สั่งซื้อของมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ดูได้จากสังเกตดูว่าทางทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีตัวเลขออกมานะครับความเชื่อมั่นเนี่ยของ ของการลงทุนภาคการผลิตเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ นะฮะแล้วก็ในเรื่องของ จริงๆแล้วประเทศ ที่ ยังคิดว่าเป็นตัวหลักสำคัญก็คือประเทศจีนเนี่ยนะครับซึ่งประเทศจีนเนี่ย การเติบโตของเศรษฐกิจเขาก็ถือว่าลดลงจากที่คาดการไว้นะครับจากที่ว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็น หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ หกจุดเก้า หกจุดแปด เนี่ยนะครับ แล้วก็ ในปี สี่ห้า ปีถัดไปเนี่ย ก็จะ ตั้งเป้าไว้ว่าเศรษฐกิจจะเติบโต หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าจะชิฟการลงทุนเนี่ยนะครับจากภาคการผลิตเนี่ยนะครับซึ่งส่งออกเนี่ยลดลงเนี่ย มาเป็นภาค ของการบริการเป็นหลัก มันภาคบริการใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยจีนก็จะ พยายามจะให้เติบโตเนี่ย หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเป็นฟอร์สใหญ่ที่อยู่ใกล้ประเทศไทยเรานะครับ ส่วนทาง สหรัฐอเมริกาเนี่ยถึงแม้ว่าการเติบโตเนี่ยจะลดลง ใน ใน ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเดือนที่แล้วเนี่ยจากที่เดิมเติบโตถึง สามจุดเก้า เนี่ยนะครับก็ถือว่ายังเติบโตอยู่นะครับถือว่าเพียงแต่ว่ามันลดลง นะครับ ก็ถือว่ายัง เป็นบวกอยู่นะครับ ก็สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ แพ็กเกจที่รัฐบาลออกมาเนี่ยที่ได้ผลมากก็จะเป็นเรื่องของ การที่ซื้อบ้านนะครับอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่เกินสามล้านเนี่ยมีภาษีมีเอาสามเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาหักภาษีได้ภายในห้าปีเนี่ยนะครับมามาลดหย่อนภาษีเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการลด เงินโอนนะครับเงินโอนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับตัวนี้มีผลมากนะครับต่อการกระตุ้นให้มีการ มันมี คล้ายๆว่าเป็น อสังหาริมทรัพย์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ยูนิตเนี่ยที่เป็นสต็อกอยู่เนี่ยขายไม่ออกเนี่ยก็จะขยับได้เร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่าขายทั้งหมดแล้วเนี่ยก็เป็นเงิน ค่อนข้างประมาณแสนเก้าแสนเก้าหมื่นล้านบาทนะฮะอันนี้ก็จะช่วยได้พอสมควรนะครับก็ฟังดูจากทางด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถือว่าเป็นบวกพอสมควรนะครับ ในเรื่องในเรื่องการส่งออกที่เราชะลอตัวตัวลงเนี่ย ก็ ถือว่า หดตัวลงต่อเนื่องนะครับเราก็เราก็ต้องยอมรับว่า เกือบเกิดจากภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเราไปเปรียบเทียบหลายประเทศเนี่ยนะครับที่ เรียกว่าเป็น ส่งออกคล้ายๆเราหรือว่าคู่แข่งเราเนี่ย ตั้งแต่อินโดนีเซียนะครับมาเลเซียแล้วก็ อินเดียสิงคโปร์ต่างๆเนี่ยเขาหดตัวมากกว่าเรานะครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็คาดว่าในในสามเดือนสุดท้ายเนี่ย นะครับ สามเดือนสุดท้ายเนี่ยเนื่องจากว่ามัน ทางเราเองเนี่ยมี มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไปสู่ฐานรากเนี่ย มากแล้วก็กำลังจะ มีการขับเคลื่อนให้เห็นผลเนี่ยเราก็หวังว่าสามเดือนสุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจเราเนี่ยเติบโตมากกว่าเดิมนะครับเพราะในช่วงนี้ก็ก็คิดว่า ต้องดูนะครับวิธีการปฏิบัติของ การกระจายเงินสู่สู่ท้องถิ่นด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับใน เรื่องที่ที่สองที่จะเรียนให้ทราบเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการที่เราได้ปรึกษากันว่า มันเป็นเรื่องของ การทำธุรกิจที่เราจะมีประชุมร่วมกับ ทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งในวันที่หกที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งในวันที่หกที่จะถึงเนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านของการ ease of doing business นะครับคือการทำไงลด ภาระ หรือว่าขั้นตอนในการทำธุรกิจเนี่ยนะครับในภาพรวมเนี่ยซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็น เป็นประธานเนี่ยนะครับแล้วก็ เราได้พูดกันมากนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันมีเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยหน่วยงานมากๆนะครับก็ยกตัวอย่างตั้งแต่ทางกรมศุลกากรขึ้นมานะครับจนถึง ทาง กระทรวงสาธารณสุขก็จะมีเรื่องของ อย.ต่างๆเนี่ยซึ่งซึ่งก็มีเสียงมีเสียงที่ยังยังยังบ่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูว่ามีอะไรบ้างที่ สามารถที่จะไปเปรียบเทียบ benchmark ขั้นตอนวิธีการต่างๆกับประเทศที่เราคิดว่า จะต้องเป็นผู้แข่งขันของเรา แต่ส่วนใหญ่เราจะมองว่าประเทศที่แข่งขันเราเนี่ยเราจะไป benchmark ประเทศสิงคโปร์หรือมาเลเซียเป็นหลักนะครับมันก็ได้พูดคุยกันเมื่อเช้าว่า เราคงต้อง คุยกับทางภาครัฐว่ามีเรียกว่าเราจะต้องมี framework หรือว่าเป็น ที่ ที่เป็นคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องนี้ประจำเลยนะครับว่ามันติดขัดอะไรจะไปแก้อะไร แต่ว่าต้องทำ benchmark แล้วก็พยายามขับเคลื่อนให้ได้นะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้ จะสังเกตดูว่า World Bank เนี่ยนะครับลดอันดับของเราเนี่ยจากอันดับที่ สี่สิบหกเนี่ยไปเป็นอันดับที่ สี่สิบเก้า นะครับ ซึ่ง เหตุเหตุการณ์ที่ World Bank ลดอันดับอันนี้ไปเนี่ยจริงๆแล้ว มันไปเพิ่มในเรื่องของคุณภาพวิธีวิธีประเมินเนี่ยไปเพิ่มเรื่องของคุณภาพมากขึ้นนะครับในเรื่องของ quality ต่างๆเนี่ยเพราะมันก็จะกฎเกณฑ์มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเราเราลดลงนะครับ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลเองก็รู้สึกตระหนักในเรื่องนี้มากถึงจะมีการประชุมในวันที่ หก ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วเพราะเราเราก็เลยอยากจะให้การดูเรื่องของการ ease of doing business เนี่ยนะครับเป็น agenda ที่ถาวรในการที่จะเจรจากับรัฐบาล ต่อต่อไปว่ามันมันจะทำยังไงที่จะ ลดขั้นตอนหรือว่าทำให้รวดเร็วคือบางทีเนี่ยประกาศไปแล้ว แต่ว่า วิธีปฏิบัติเนี่ย ทางภาครัฐเองอาจจะยังไม่ได้พูดคุยกันให้ชัดเจนนะในขั้นตอนที่สำหรับผู้ที่ปฏิบัติงาน ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า ผลงานเนี่ยมันมีกว้างกว้างขวางมากนะครับก็ก็เห็นใจแต่ว่า คงจะต้องทำความเข้าใจ ตลอดเวลานะครับ แล้วเราคิดว่าเราอยากจะให้กรอจังหวัดเนี่ย นะครับซึ่งก็คือ ที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเนี่ยนะครับแล้วก็มี ทางภาคเอกชนเนี่ยเข้าไปร่วมด้วยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะทางสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าแล้วก็สมาคมธนาคารเนี่ยไปเป็นกรรมการอยู่เนี่ย ก็อยากจะให้มีการประชุมทางด้านเศรษฐกิจเศรษฐกิจเนี่ยนะครับให้ อย่างน้อยเดือนละครั้งหรือว่าสองเดือนครั้งนะครับ อันนี้ก็ได้พูดคุยกันว่า มันน่าจะขับเคลื่อนไปด้วยกันเพราะว่านโยบายจากภาคส่วนกลาง มันก็จะไปถึงภาค ในจังหวัดได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ทางภาคเอกชนเองเนี่ย ก็จะต้องทำหน้าที่ในการที่จะสร้างความเข้าใจให้กับ ภาคเอกชนในจังหวัดทุกจังหวัดด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่ คร่าวๆนะครับที่ที่เราได้พูดคุยกัน แล้วก็คงจะมีตั้งคณะ ที่จริงเราเราตั้งแล้วนะครับ คณะที่จะมาทำงานในเรื่องนี้เนี่ยในเรื่องของ competitiveness เนี่ย หรือเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยแต่เนื่องจากทางภาครัฐเองเนี่ยมีการเปลี่ยนตัว ผู้บริหารระดับสูงก็ก็มีการตั้งกันใหม่นะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วก็ทาง สภาอุตสาหกรรมเองก็ เป็นห่วงมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผังเมือง นะครับ ผังเมืองขณะนี้เนี่ย มันมีปัญหามาก เพราะว่า ผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ย นะครับ ไม่สามารถที่จะ ขยายกิจการได้ ก็ยกตัวอย่างว่า ในจังหวัด สมุทรสาครเนี่ยนะครับ เป็นแหล่งที่ผลิตอาหารทะเลนะครับ มีเรือประมงมากมายเนี่ยนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าต้องต้องให้ย้ายโรงงาน process อาหารหรือว่า ทำอาหารเนี่ยนะครับออกไปนอกเมืองเลยทันทีเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาใหญ่มากนะครับ เพราะว่าในหลักการแล้วเนี่ย อาหารสดที่ขึ้นมาเนี่ย ก็จะต้อง เข้ามาโรงงานในการแปรรูปอาหารเลยนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้มีการศึกษา อยากจะขอผ่อนปลนเวลาไปเนี่ยขอเลื่อนเวลา การบังคับไปประสามเดือน เพื่อแต่ละจังหวัดเนี่ยไปดูว่า จะแก้ปัญหาในแต่ละเรื่องได้อย่างไร บางจังหวัดมีโรงงานที่อยู่ทางด้านเกษตรนะครับ อาหารแปรรูปเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยจะปรับปรุงต่างๆก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าไปติดปัญหาผังเมือง เพราะฉะนั้นในแต่ละจังหวัดแต่ละเมืองเนี่ย มีปัญหาที่ ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จะขอให้ทาง รัฐบาลเนี่ยเลื่อน นะครับ เวลาที่บังคับเนี่ยออกไปประมาณ สาม เดือน เพื่อเราจะเซอร์เวย์และหาข้อสรุปให้นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหลักๆที่ ที่ได้พูดคุยกันใช้เวลามากพอสมควร ก็ขอบคุณนะครับ ขอ อนุญาตปิด นะครับ สวัสดีครับ